สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลข4ตัวนะคะมาครบ2ตัวบนนะคะก่อนจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะชุดสรุปนะคะแอดได้ลงไปให้แล้วนะคะสำหรับสมาชิกที่ยังไม่ได้ดูชุดสรุปนะคะสามารถเข้าไปดูเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะสูตรที่ลงต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นสูตรเพิ่มเติมนะคะเรามาดูกันนะคะเลข4ตัวนะคะมาครบ2ตัวบนนะคะสถิตินะคะ12งวดนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ เริ่มเดินมานะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ906นะคะ เด่นที่4690นะคะเข้ามาที่06งวดต่อมานะคะผลรางวัลออกมาที่019เข้ามาที่19งวดต่อมาออกที่903เข้ามาที่03งวดต่อมาออกที่272เข้ามาที่72งวดต่อมาออก872นะคะเข้ามาที่72งวดต่อมาออก605นะคะเข้ามานะคะ3ตัวนะคะ605งวดต่อมานะคะ ออก530นะคะเข้ามานะคะ30งวดต่อมาออก453นะคะเข้ามาที่53นะคะงวดต่อมาออก782นะคะเข้ามานะคะครบ3ตัวนะคะ782งวดต่อมาออก478นะคะ เข้ามาครบ3ตัวนะคะงวดต่อมาออก812นะคะ เข้ามานะคะ3ตัวนะคะเสร็จแล้วนะคะงวดล่าสุดนะคะ ออกที่202นะคะ เข้ามานะคะที่คู่ชุด202นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสน4ครั้งหลักพัน2ครั้ง10บนหน่วยบน10หน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่6ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ8บวก4เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก6นะคะเท่ากับ1นะคะตัวแรก1นำ1ไปบวกกับ2เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7เราจะได้นะคะเลข4ตัวนะคะมาครบ2ตัวบนนะคะ1 3 6 7ลุ้นมาครบ2ตัวบนนะคะงวดที่13นะคะเดี๋ยวแอดไปจับคู่ชุดให้ด้านหลังนะคะ จับคู่ชุดนะคะก็จะได้ที่คู่ชุดนะคะ13 16 17 36 37นะคะแล้วก็76นะคะ 13 16 17 36 37 76นะคะทั้งหมด 6 คู่ชุดไปกลับนะคะไม่รวมเบิ้ลนะคะในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะคะจะมีให้เราเห็นไหมใน 2 ตัวบนนะคะก็เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆชอบ 2 ตัวบนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ